ที่กิ่งการขอนับองค์ประชุมนั้นเป็นความสวยงามครับเป็นความถูกต้องของเพื่อนสมาชิกถ้าเกิดมีสมาชิกคนหนึ่งคนใดในพรรคหรือในสภาแห่งนี้ลุกขึ้นขอนับองค์ประชุมและมีผู้รับรองถูกต้องก็เป็นความสวยงามครับเกิดใครเสนอจะตีขึ้นมาอีกว่าขอนับเป็นลายบุคคลท่านประธานครับครับคําครับคําเลยนะครับฉะนั้นถ้าเป็นไปได้นะครับอยากจะขอร้อง เพื่อนสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเดือนนี้อย่านับแต่ครับค่อยไปนับเดือนหน้าให้ประชุมว่าประมาณมันเสร็จก่อนว่าประมาณเสร็จนับก่อนนับเลยผมเองนะผมอยู่สภายอยู่แล้วท่านประธานก็ทราคครบแต่ถ้าเป็นไปได้วันพึหัสน,นี่รายงานประจําปีของแต่ละกรมต่างๆนี่ให้มันผ่านไปเถอะมันจะได้ไม่ลกตอนนี้คณะอนุการมรธิการผมเป็นประธานอนุแล้ว พี่น้องผู้ว่าราชการจังหวัดเดินทางมาจากทางใต้ไกลสุดค่ะและหลายๆจังหวัดอยู่ในการระหว่างการพิจารณาพอรนะับประชุมเขากลด่ากันนะฮะไม่เชื่อไปถามดูได้แทนที่ข้าราชการที่เขามาชี้แจงเนี่ยเขาจะได้รีบชีแ้แจงแล้วเราก็จะได้ซักถามเนื้อหาสาระอะไรต่างๆแต่ต้องวิ่งขึ้นวิ่งลงนี่นะฮะมันคืออะไรครับขอถามหน่อยครับอยากเป็นผู้แทนรัษฎรหรือเปล่า น,นับก็นับได้นะครับเพราะฉะนั้นตรงจุดนี้ผมไม่เห็นด้วยผมสงสารข้าราชการที่เขามานั่งรอคอยนะครับเมื่อวานก็วิ่งขึ้นวิ่งลงถ้าผมไม่แข็งแรงหน่อยนี่นะผมเป็นลมตายแล้วหัวใจวายตายแล้วเมื่อวานเนี้ยแล้ววันนี้อีกนะฮะทั้งทั้งที่กำลังประชุมรัฐบาลก็มอบนโยบายก็พักการประชุมไปมอบนโยบายของยาเสพติดครับท่านผู้ว่าก็มารออีกพอมารอก,กำลังจะพูดคำสองคำครับ นับองค์ประชุมครับนี่คือประชาธิปไตยก็โอเคแล้วประชาธิปไตยประชาธิปไตยมีหน้าที่ในการนับองค์ประชุมหรือครับครับครับผมขอบอกให้พี่น้องประชาชนเนี่ยได้รู้เลยนะครับว่านี่คือวิธีการของพรรคไหนก็แล้วแต่พรรคฝ่ายค้านไม่ได้สร้างสรรครับพี่น้องครับเป็นสิทธิ์ของเขาครับเป็นสิทธิ์ของเขาก็สิทธิ์ก็สิทธิ์ครับ แต่ผมต้องการพูดแบบนี้จริงๆวันนี้พักภูมิใจไทยก็มาร่วมประชุมนะครับแล้วก็ลงชื่อนะครับมาเพื่อประชุมนะครับแล้วก็ถึงแม้วันนี้วันเป็นวันพฤหัสนะครับซึ่งเราทราบดีครับว่าวันพฤหัสเนี่ยไม่มีกฎหมายเข้านะครับแต่เราเองก็มาร่วมลงชื่อในการเข้าประชุมครับก็จริงๆแล้ว ท่านสมาชิกผู้อาวุโสนะครับก็ได้ได้กล่าวนะครับสอนผมเองตั้งแต่สมัยที่แล้วนะครับว่าองค์ประชุมเนี่ยเป็นเรื่องของรัฐบาลนะครับก็ฝากท่านช่วยควบคุมดูแลองค์ประชุมด้วยครับขอบคุณครับท่านประธานท่านประธานครับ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 ผม นายเฉลิมพงษ์แสงดีครับสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดภูเก็ตเขต2พักประชาชนครับวันนี้ผมเห็นสมาชิกในห้องประชุมครับบางตาครับอยากจะเช็คความตั้งใจทํางานของสสฝ่ายรัฐบาลหน่อยครับขออนุญาตนับองค์ประชุมครับขอผู้รับรองหน่อยครับครับมีผู้รับรองครบนะครับมีผู้ขอนับองค์ประชุมนะครับเรียบร้อยแล้วครับขอบคุณมากครับ ท่านท่านลองเรียบร้อยแล้วครับไม่อยากอภพปรไปแล้วเหรอฮะไม่อยากอภพี่ไปแล้วเหรอ <t ell noise> <c oughs> เชิญท่านสมาชิกเข้าห้องประชุมนะครับตอนนี้อยู่ไกลกันมากมั้งครับเนี่ยอยู่ตามห้องอนุห้องกรรมธิการห้องงบประมาณนะครับเอาวิบช่วยแจ้งแจ้งกันหน่อยนะครับ ประธานขออนุญาตครับเชญครับท่านประธานครับขออนุญาตครับชนินรุ่งธนเกียรติครับบัญชีรายชื่อเพื่อไทยก็ขอให้ท่านประธานรอองค์ประชุมสักเล็กน้อยครับเพราะว่าวันนี้มีการประชุมกันหลายห้องครับทั้งกรรมธิการงบประมาณอนุกรรมธิการงบประมาณเองก็ประชุมพร้อมกันเจห้องเมื่อกี้เพื่อนสมาชิกที่เสนอนับองค์ประชุมเองพักท่านเองก็อยู่ในห้องประชุมเพียงแค่ห้าหกท่านก็ขอให้ ใช้เวลาสักเล็กน้อยครับให้เพื่อนๆนที่อยู่ตามห้องกรรมธิการต่างๆได้เข้ามาร่วมเป็นองมประชุมและจะได้เดินหน้าพิจารณาต่อขอบคุณครับท่านประธานครับครับเดี๋ยวรอครับรอครับตกลงจะอยากอภิปรายต่อไหมครับท่านประธานที่คุณรองครับท่านประธานที่คุรพงครับเชญครับท่านประธานครับ ครับเชิญครับเชิญครับผมผมผมกลูมานิสังพุ่มครับผมผมกลูมานิสังพุ่มพรรคเพื่อไทยผู้แทนจากจังหวัดสุรินทร์ครับผมขออนุญาตท่านประธานที่จะนำเรียนเสนอต่อที่ประชุมเพื่อเป็นข้อสังเกตนิดหนึ่งครับจิจิงการขอนับองค์ประชุมนั้นเป็นความสวยงามครับเป็นความถูกต้องของเพื่อนสมาชิก ถ้าเกิดมีสมาชิกคนหนึ่งคนใดในพรรคหรือในสภาแห่งนี้ลุกขึ้นขอนับประชุมและมีผู้รับรองถูกต้องก็เป็นความสวยงามครับแต่ท่านประธานที่เคารพครับผมอยากเล่านิดหนึ่งเล่าให้เพื่อนพ้องน้องพี่โดยเฉพาะน้องเขานะครับผมถือเรียกว่าน้องได้ก็อายุน้อยกว่าผมจริงจริงแล้วท่านสมาชิกผู้ทรงเกียรติเลยผมเรียกว่าพี่ก็ได้ในสมัยที่แล้วเนี่ยเราก็อยู่ฝ่ายค้านด้วยกันท่านประธานจําได้ว่า ถ้าวันพฤหัสเป็นเรื่องรายงานการประชุมประจำปีของหน่วยงานต่างๆที่เข้ามานั้นเราอยากมันผ่านไปทุกน่วยงานเพราะมันจะเริ่มไม่ได้มีเรื่องค้างสภาแล้วเราต้องมาขอประชุมกันทุกวันศุกร์เพราะเรื่องมันค้างอยู่ในสภาอย่างนี้เพื่อให้สภานั้นอย่าให้มีรายงานการประชุมค้างเหมือนคดีลุกศารนั่แหละครับ เราจะนิยมนับกันในช่วงวันพุธเพราะเป็นเรื่องของข้อกฎหมายที่มีความจําเป็นที่จะต้องตรวจสอบดูแลรายละเอียดแล้วก็มีความจําเป็นแล้วในช่วงนี้ท่านประธานที่เคารพครับคณะกรรมาการพิจรารณางบป,ประมาณเนี่ยกำลังประชุมกันอยู่แล้วโดยเฉพาะอนุนี่น้องผมที่นั่งใกล้นี่ท่านสสพัฒนาสับพโสจากสกลนครนี่เป็นประธานอนุที่ดินสิ่งก่อสร้างก็บอกผมว่าพี่ เลือกกำลังเยอะมากเลยไม่รู้ว่าจะทันหรือเปล่าพยายามเร่งแล้ววธิบดีตั้งนั้นมานั่งรออยู่ในห้องประชุมแล้วเรามาเรียกกันนะผูประชุมเกิดใครเสนอจะตีขึ้นมาอีกว่าขอนับเป็นลายบุคคลท่านประธานครับคับครับคําเลยนะครับฉะนั้นถ้าเป็นไปได้นะครับอยากจะขอร้องเพื่อนสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเดือนนี้อย่านับเถอะครับค่อยไปนับเดือนหน้า ให้ประชุมบ่ประมาณมันเสร็จก่อนว่าประมาณเสร็จจะนับก่อนนับเลยผมเองครับผมอยู่สภาอยู่แล้วท่านประธานก็ทราบแต่ถ้าเป็นไปได้วันพึ่งอัดนี่รายงานประจําปีของแต่ละกรมต่างๆนี่ให้มันผ่านไปเถอะมันจะได้ไม่ลกเอาล่ะครับแต่ถ้าดึงนานๆนี่ผมเป็นว่วงโดยเฉพาะตันผู้แทนกำลังไฟแรงแบบพักประประชาชนนี่เอาล่ะขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับาน นับผมยินดีเพราะผมอยู่ผมยินดีแล้วแต่อยากจะเล่าเป็นข้อสังเกตพอแล้วครับท่านสมาชิกที่เข้ามาแล้วนะครับกดปุ่มแสดงตนเลยนะครับเชิญท่านสมาชิกที่เข้ามาแล้วกดปุ่มแสดงตนเลยครับขออนุญาตครับท่านประธานครับท่านประธานครับท่านประธานครับจริงๆเรื่องท่านประธานครับผมเอกราชสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรของเมืองต่อทวงเรืองไงครับ ครับคือเรื่องการนับองคประชุมนยครับท่านประธานผมท่านการนับองประชุมวันพฤหัสสมัยสภาชุดที่แล้วท่านประธานขอนับบ่อยที่สุดเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมคิดว่าท่านประธานคงเข้าใจสมาชิกพรรคฝ่ายค้านดีขอบพระคุณครับได้ครับท่านประธานครับเอาเชิญครับครับวชรพลขาวขำสมาชิกสภาผู้แทนรัษฎรจังหวัดรุดรธานีพรรคเพื่อไทยครับขอเสนอนับองค์ประชุมแบบขานชื่อครับ จะได้รู้ว่าสสท่านใดจังหวัดไหนมาทํางานและไม่มาทํางานบ้างครับขอพูดรบรองครับครับมีผู้รับรองถูกต้องนะครับตอนนี้เช็คองค์ประชุมเบื้องต้นก่อนนะครับให้ท่านสมาชิกกดปุ่มแสดงตนเลยครับมีผู้เสนอหน้าประชุมนะครับแล้วก็มีเสนอนับเป็นลายขานชื่อนะครับเป็นลายบุคคลนะครับท่านประธานครับ177 แสดงตนครับห <17 7 S 1> นึ่เจดดหนึ่งเดเจครับ,รบวันนี้ห้องงบประมาณห้องใหญ่ก็พิจารณานะครับแล้วก็อนุกรรมธิการเจ็ดคณะนะครับก็กําลังชี้แจงกันอยู่แล้วก็ข้าราชการที่มาชี้แจงหน่วยงานต่างๆก็วันนี้ก็เต็มสภานะครับยังไงก็รอนิดนึงนะครับรอนิดนึงเพราะว่าบางทีบางอนุติดพันอยู่นะครับ ประธานครับเจเดศิราศูนย์แสดงตนครับศ56แสดงตนนะครับท่านประธานคนะผมผมก<ม>รุมานิ้งสั่งผมครับเพื่อไทยจากตัวสุดผมขออนุญาตท่านประธานนิดนึงอะคือผมไม่ค่อยเข้าใจขั้นตอนที่พักประชาชนเนี่ยพักประชาชนเนี่ยชชนเขาเป็นคนเสนอหน้าองค์ประชุมอันนี้เข้าใจได้พรรคเพื่อไทยเนี่ยเสนอให้นับขานชื่อ นับองค์ประชุมโดยการขันชื่ออันนี้ไม่เข้าใจจริงนะครับเพราะว่านานแล้วเราไม่เคยนับองค์ประชุมกันเพิ่งพึ่งมามีวันนี้แหละครับผมก็ตกใจไม่หายอยู่ว่าไม่คิดว่าเป็นพรคประชาชนด้วยครับที่เสนอ,อนับองประชุมก็มเ,เ,เลยอยากถามประธานครับว่าขั้นตอนที่ประธานกำลังให้เช็คชื่อเนี่ยเช็คเพื่ออะไรแล้วทำยังไงแล้วจะเอาขั้นตอนการขันชื่อกันยังไงมันจะได้เป็นบรรทัดฐานเพราะผมเข้าใจว่าหลังจากนี้เนี่ย ก็จะนับองค์ประชุมกันเรื่อยๆแหละครับผมเชื่อว่าพรรคประชาชนเมื่อได้นับอย่างนี้แล้วนี่เขาก็จะนับเรื่อยๆครับครับครับก็ประธานต้องอธิบายความนะครับเข้าใจรเาจะได้เข้าใจครับขอบพระคุณมากครับท่านประธานครับคือมีการเสนอนับองค์ประชุมนะครับโดยการเสียบบัตรกับการนับองค์ประชุมโดยการขานชื่อนะครับเดี๋ยวเราตรวจสอบองค์ประชุมขั้นแรกก่อนนะครับเราตรวจสอบองค์ประชุมถ้าองค์ประชุมครบแล้ว นะครับเราถึงจะโหวตว่าจะให้นับองค์ประชุมแบบขานชื่อหรือแบบเสียบบัตรนะครับตอนนี้เราตรวจสอบองค์ประชุมก่อนนะครับเข้าเข้ามาแล้วกดปุ่มแสดงตนเลยนะครับ านประธานครับท่านประธานครับเชิญครับอ่พอดีทางเพื่อนสมาชิกแจ้งมาครับตอนนี้อยู่ในห้องน้ํากําลังหนักอยู่ครับก็ขอเวลาหน่อยครับเร่งๆแล้วครับครับครับเชิญครับเชิญท่านกบเรียนท่านประธานที่เคารพกับผมนายธีรชัยแสนแก้วสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดอุดรธานีพักเพื่อไทยตอนนี้ คณะอนุกนารมธธิการผมเป็นประธานอนุแล้วพี่น้องผู้ว่าราชการจังหวัดเดินทางมาจากทางใต้ไกลสุดค่ะและหลายๆจังหวัดอยู่ในการระหว่างการพิจารณาพอนะับประชุมเขากลด่ากันนะฮะไม่เชื่อไปถามดูได้แทนที่ข้าราชการที่เขามาชี้แจงเนี่ยเขาจะได้รีบชีแ้แจงแล้วเราก็ได้ได้ซักถามเนื้อหาสาระอะไรต่างๆ แต่ต้องวิ่งขึ้นวิ่งลงนี่นะฮะมันคืออะไรครับขอถามหน่อยครับอยากเป็นผู้แทนราษฎรหรือเปล่าไม่เป็นไรนับก็นับได้นะเพราะฉะนั้นตรงจุดนี้ผมไม่เห็นด้วยผมสงสารข้าราชการที่เขามันนั่งรอคอยนะครับเมื่อวานก็วิ่งขึ้นวิ่งลงถ้าผมไม่แข็งแรงหน่อยนี่นะผมเป็นลมตายแล้วหัวใจวายตายแล้วเมอ่อวานเนี้ยแล้ววันนี้อีกนะครับท,ทั้งที่กำลังประชุม รัฐบาลก็มอบนโยบายก็พักการประชุมไปมอบนโยบายของยาเสพติดครับท่านผู้ว่าก็มารออีกเรามารอกําลังจะพูดคาสองคำครับนับองค์ประชุมครับนี่ค,คือประชาธิปไตยก็โอเคและ้ะประชาธิปไตยประชาธิปไตยมีหน้าที่ในการนับองค์ประชุมหรือครับครับครับผมขอบอกให้พี่น้องป,ประชาชนเนี่ยได้รู้เลยนะครับว่านี่คือวิธีการของพรักไหนก็แล้วแต่พรคฝ่ายค้านไม่ได้สร้างสรรครับพี่น้อง ครับเป็นสิทธิ์ของเขาครับเป็นสิทธิ์ของเขาก็สิทธิ์ก็สิทธิ์ครับเอาละแต่ผมต้องการพูดแบบนี้ครับครับเพราะฉะนั้นให้รู้เลยนะครับครับเป็นสิทธิ์ของเขาเพราะผมต้องการไปประชุมเห็นใจข้าราชการนับร้อยครับรออยู่ครับครับสามทุ่มก็ไม่เสร็จท่านประธานครับท่านอธิบน้ำอบเอาละเอาละพอสมควรแล้วครับ พอสมควรแล้วท่านเข้าใจแล้วครับธานครับผมผมยกมือครับยืนขึ้นแลวยกมือครับประท้วงท่านประธานนะครับคตามข้อ9ก้าครับผมธนยศดทิมสวรร์ครับับสมาชิกสภาผู้แทนรัษฎรจวัดเลยพรรคภูมิใจไทยครับขอให้ท่านประธานควบคุมการประชุมด้วยนะครับจริงๆวันนี้พรคภูมิใจไทยก็มาร่วมประชุมนะครับแล้วก็ลงชื่อนะครับมา เพื่อประชุมนะครับแล้วก็ถึงแม้วันนี้วันเป็นวันพฤหัสนะครับซึ่งเราทราบดีครับว่าวันพฤหัสเนี่ยไม่มีกฎหมายเข้านะครับแต่เราเองก็มาร่วมลงชื่อในการเข้าประชุมครับก็จริงๆแล้วท่านสมาชิกผู้อาวุโสนะครับก็ได้ได้กล่าวนะครับสอนผมเองตั้งแต่สมัยที่แล้วนะครับว่าองค์ประชุมเนี่ยเป็นเรื่องของรัฐบาลนะครับก็ฝากท่านช่วยควบคุมดูแลองค์ประชุมวะครับขอบคุณครับท่านประธานท่านประธานครับท่านประธานครับท่านประธานครับ ประธานครับจุลพันธ์ครับขออนุญาตเอาเอาขอท่านจุลพันธ์ก่อนเนาะแล้วก็ท่านนะรับให้ท่านจุลพันธ์ก่อนเลยไหมครับขอบคุณครับท่านจุลพันธ์ครับขาราชรที่เคารพครับผมจุลพันธ์นิวัต์สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดเชียงใหม่พรรคเพื่อไทยครับจะเรียนหารือท่านประธานในข้อบังคับการประชุมข้อที่32ครับท่านประธานครับเมื่อสักครู่เนี่ยมีเพื่อนสมาชิกเสนอให้มีการตรวจสอบองค์ประชุมนะครับโดย ปกติเราก็จะใช้กลไกในการเสียบบัตรลงคะแนนนะครับแต่มีเพื่อนสมาชิกท่านวัชรพ<น>ลเขาขำเนี่ยได้เสนอว่าให้ตรวจสอบด้วยการขันชื่อนะครับท่านประธานก็วินิจฉัยว่าเป็นยติที่ต้องมีการลงมติก่อนว่าจะใช้วิธีการใดซึ่งในข้อเท็จจริงเนี่ยถ้าท่านประธานดูข้อ32อนะครับอำนาจในเรื่องของการกําหนดวิธีการตรวจสอบองค์ประชุมเนี่ยเป็นอำนาจของประธานโดยแท้ครับ พราะข้อ32เนี่ยบอกว่าประธานมีอำนาจปรึกษาหารือที่ประชุมในปัญหาใดๆกำหนดวิธีการตรวจสอบองค์ประชุมสั่งพักการประชุมเลื่อนการประชุมหรือเลิกการประชุมได้ที่ตามตามที่ประธานเห็นสมควรเพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อมีเพื่อนสมาชิกเสนอว่ากลไกในการตรวจสอบองค์ประชุมครั้งนี้ฝั่งหนึ่งบอกว่าใช้กลไกการเสียบบัตรอีกฝั่งหนึ่งบอกว่าใช้ในการเรื่องของการขานชื่อรายบุคคล เป็นอำนาจของประธานครับที่จะวินิจฉัยว่าเราจะเลือกวิธีการใดเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าท่านประธานตัดสินใจว่าจะใช้การขานชื่อหรือการเสียบบัตรเนี่ยท่านประธานสามารถดําเนินการได้โดยชอบตามอำนาจของท่านประธานตามข้อบังคับการประชุมที่32ครับขอบคุณครับครับขอบคุณครับท่านอื่นไม่ต้องนะไม่ต้องเดี๋ยวรอรอนะครับครับคือคืออย่างนี้นะครับเราก็อารมณ์โมโหกันแล้วก็พยายามที่จะ ไม่ให้มันขัดแย้งกันเยอะคือว่าตอนนี้เนี่ยนะครับถ้าเรานับแบบฐานชื่อเนี่ยนะครับบางจังหวัดจะต้องนอนค้างอีกหนึ่งคืนนะครับที่มาชี้แจงเนี่ยนะครับก็เราจะใช้เวลาเยอะมากนะครับดังนั้นเนี่ยผมขอพิจารว่าให้ท่านกรรมธิการงบทั้งอนุนทั้งหลายนะครับได้ไปประชุมนะครับแล้วก็ไปตอบข้อสักถามแล้วก็ไปไปคุยกับข้าราชการให้เขามาชี้แจงนะครับวันนี้ขอปิดประชุมครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดซับสไคร e รวมถึงซุปเปอร์แตงช่อง YouTube พัติชนทีดีกันด้วยนะครับ